ตั้งแต่เริ่มได้ดูต้องถ่ายกระถุงแดงก่อนไหมคะ ถ่ายกระถุง
ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนดีกว่า
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เดี๋ยวนะคะ เอาภาพนิ่งก่อน
ต้อง
ตัดเชือกก่อน
มันต้องเปิดถุงก่อนว่าเปิดถุงดูลูกก่อน
อะไร น้องพังงะเลย มีใหม่มีใหม่
กี่โลวะเนี่ย โอเคค่ะ
นี่ครับ
แบ่งกล้องนี้มั้งครับ
ไม่ได้มาไม่ได้เดี๋ยวทุกคนแย่เลยมี3 ลูกนะ
อ๋อ พยุงไว้ ตัดลูกไหนได้ลูกนั้น
มีดนี่ไม่คมเลยนะ
โอ้
เราเก่งข้อมือไว้ไหมไปไกล
นี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
สามลูกเลย
เก็บมีดก่อน มีดคม
ยก
อันนี้แน่ลอยเลย120 วันแล้วใช่ไหมเกินครับเกินเลย120 วันฮะ ก็ผู้ว่าจะตัด เหลืออีกลูกนึง
ในลูกนึง
เลยเดี๋ยว
ลองดีกว่าลองดีกว่า
อ๋อเหรอได้
ไหวเปล่า
เอาประกอบไว้ ไม่ธรรมดา
ตัดเที่ยวขาดเลย
ไม่ธรรมดา
เพื่อทุเรียนลองทำได้ทุกอย่าง
แต่ที่เที่ยวขาดเลย
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านประสานพฤกษชาตินะคะแล้วก็ท่านเจ้าของสวนนะคะ ท่านชัยซึ่งในปีพ.ศ. 2568 เนี่ยเรามีทุเรียนทั้งหมดของจังหวัดระยอง 188,000 ตันนะคะโดยผลผลิตมากกว่า8% เอาถุงมาห่อผลโดยใช้ถุงเมจิกโกรสในการห่อที่เราเรียกว่าถุงแดงนะคะซึ่งการห่อผลเนี่ยเป็นการห่อในกระบวนการผลิตต่อการเก็บเกี่ยวอยู่ซึ่งมี3รูปแบบดังนี้ 1 ทุเรียนพรีเมียมระยองทุเรียน GI หมอนทองระยองนะคะมีลักษณะพิเศษคือเนื้อทุเรียนแห้งเนื้อความเข้มข้นของรสชาติทุเรียนเนื้อทุเรียนเด่นชัดเมื่อรับประทานเข้าไปจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมที่มีจากกลิ่นขึ้นจมูกชัดเจนนะคะ เห็นเวลาเราห่อเนี่ยมองเห็นว่าผิวจะมันวาวเป็นพิเศษนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นลักษณะพิเศษก็คือเปลือกจะบางพอเปลือกบางลักษณะที่ตามมาคือเนื้อจะหนาขึ้น เนื้อทุเรียนมีผลสวยสีสวยเปลือกบางเนื้อหนาเนื้อเยอะเนื้อภายในแห้งแน่นเหนียวเนียน
ระยองเพราะว่าคุณภาพคือชื่อเสียงบอกต่อเนี่ยไม่ต้องโฆษณาไม่เรียกปากต่อปาก พระเครื่องรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดและสหกรณ์จังหวัดระยองท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดระยองในสังกัด
เรียบร้อย ไหม
อร่อย เนื้อไก่ฉีกก็อร่อย นิ่มนิดนึงก็อร่อยนะคะ
ท่านผู้ว่าใช้มือนะครับบ่งบอกถึงความช่ำชองในการปอกทุเรียน
3 2
ลูกนี้ก็จะเป็น ทุเรียน หมอนทองระยอง GI
สมราคาคนระยอง
ถุงแดงเมจิกโกลด์นะครับ
เนี่ยนะคะ
อร่อยนุ่มกรอบกำลังดีครับ
แสดงว่าผ่านใช่ไหมฮะการันตีใช่ไหมฮะ
อันนี้ยืนยันได้ว่าทุเรียนระยองดีที่สุดในประเทศไทยครับ
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยค่ะ ขอกล้องกลางหน่อยนะคะ กดไลค์หน่อยนะคะ
มุมกล้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ